ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับปายวิกเตอร์อีกแล้วนะตอนนี้นะครับผมพามาอยู่ที่ Ford เอกสีลมนะครับวันนี้เข้ามาในเมืองกันหน่อยวันนี้จะพามารีวิวนะครับชุดแต่ง Victor นะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างฮะจะต่างกับชุดเดิมแบบไหนเดี๋ยวลองดูเลยครับผม เริ่มจากสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตหน้าจะเป็นทรงคล้ายๆกับของตัว Everest ของเรานะครับผมต่างกันแค่ sizing ของงานนิดหน่อยเองฮะแต่มิติของงานเท่ากันเหมือนเดิมครับผมดีไซน์ของ Victor เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะฮะผม ของแท้นะครับผมจะมีเพจ Victor ประจำทุกอันนะครับผม ถัดมา ซุ้มล้อนะฮะซุ้มล้อเราจะ ต่างจากของตัว Everest คือ Everest เราได้4นิ้วตัวนี้เราเป็นซุ้มล้อ6นิ้วไปเลยนะครับใหญ่สมกับเป็น Ranger กาบข้างนะครับการกระแทกประตูนะฮะ มาพร้อมกับดีไซน์ใหญ่บึกบึน นี่นะครับของแท้ต้องมี VICTOR BODY KIT เท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับใครที่สนใจชุดแต่งของทาง Victor แล้วครับสามารถติดต่อกับทางเราได้เลยที่เพจ Victor ชุดแต่งรอบคันหรือจะเป็นที่เบอร์โทรด้านล่างนี้หรืออีกช่องทางหนึ่งคือโชว์รูมและร้านประดับยนต์นะครับทั่วประเทศเลยนะครับสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ